เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's 3 นะ เราจะมา หา มินิเกมกัน ในคืนแรกนะฮะ คืนแรกก็ part แรกนะ ก็แค่หา มินิเกมนะ แต่ว่าจะมีทางเข้าลับนะฮะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ โอเค เงียบไป มาที่ cam 8แล้วกด ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ กดเข้าไป มันจะให้เก็บลูกโป่ง8อันนะฮะ แต่ว่าขาดไปอันหนึ่งนะฮะ ขาดไปอันหนึ่งนะ ห้ามเข้า อย่าเพิ่งเข้านะ ยังมีทางเข้าลับอีก พอเก็บลูกโป่งเสร็จแล้วก็จะสามารถทะลุกำแพงเข้าไปได้นะ เนี่ย อือหือ เจอต้นอะไรก็ไม่รู้กับเด็กเศร้าคนหนึ่งนะ ที่ถือบอลลูนเหมือนกับเรานะฮะ เห็นปะเนี่ย นี่ฮะ เราก็จะเจอเด็กคนหนึ่งแล้วก็ลูกโป่งนะฮะ โอเค อย่างนี้ใครจะไปรู้ โอ้โห ใครจะไปรู้วะ โอเคนะสำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะหามาเพิ่มเติมนะฮะ บ๊ายบายนะครับ บาย